สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่จะมาสอนแต่งประโยคนะคะอย่างง่ายนะคะเอ่อเป็นการแต่งประโยคที่คำตอบจะต้องออกมาเป็นคนนะคะงงไหมเอ่ยเป็นการตั้งคำถามที่คำตอบจะต้องออกมาเป็นคนนะคะอ่ะค่อยๆดูนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะคำถามแรกนะคะอ่ะทุกคนดูนะคะ เอ่อคำถามแรกก็คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า qui est qui นะคะอ่ะทุกคนดูก่อนนะคะ qui est qui นะคะ เดี๋ยวคำตอบที่ออกมาจะเป็นคนนะคะเดี๋ยวทุกคนดูก่อนนะคะส่วนคำถามที่สองอาเซียสองคำถามแล้วกันวันนี้ฝึกแต่งสองคำถามแล้วกันเนาะคำถามที่สองพอดีว่า <laughs> มีในหัวแล้วว่าจะสอนอะไรประมาณหนึ่งนะคะคือคืออยากลงคลิปมากแต่ก็แบบว่าเอ๊ะจะลงอะไรดีก็เลยรีบแบบว่า <laughs> รีบคิดแล้วก็มีในหัวอยู่นิดนึงก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ลงเรื่องนี้เลยแล้วกันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะด้นสดนิดนึงนะคะประมาณหนึ่งอ่ะดูนะคะคำถามที่หนึ่ง qui est qui คำตอบเป็นคนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูโครงสร้าง อ่าส่วนคำถามที่สองนะคะก็คือ qui est que นะคะจุดจุดจุด นะคะ อ่าทั้งสองคำถามนี้นะคะ คำตอบที่ได้จะเป็นคนดูก่อนนะคะคำตอบที่ได้นะคะคำตอบ นะคะคำตอบที่ได้เบี้ยวไม่เอ่ยเดี๋ยวนะคะสิขอเล็งกล้องก่อนคำตอบที่ได้นะคะจะเป็นคนแสดงว่าวันนี้ที่จะมาสอน ตั้งคำถามนะคะสองแบบด้วยกันความจริงคลิปเนี้ยเคยสอนมาแล้วสอนแบบสี่อันรวดเลยด้วยซ้ำนะถ้าใครไม่เก็ตไม่เป็นไรนะคะหรือถ้าใครเคยผ่านหูผ่านตามาก็จะเข้าใจว่าคำว่าสี่ สี่ประโยครวดคืออะไรนะคะเดี๋ยวค่อยว่าไม่ต้องซีเรียสหาไม่เจอไม่เป็นไรคลิปนั้นนะคะดูคลิปนี้ไปเลยทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะซิมีความรู้สึกว่าเอ๊ะกล้องมันเบี้ยวหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้อ่ะมาดูคำถามที่หนึ่งนะคะเริ่มจากอันที่หนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวนะคะขอค่อยๆไปนะคะ อ่ะ qui est qui ดูนะคะคำถามที่หนึ่ง qui est qui จะตามด้วย verb เดี๋ยวเวลาแต่งประโยคอ่ะจะต้องตามด้วย verb นะคะ qui est qui ต้องตามด้วย verb แล้วเดี๋ยวคำตอบทำไมคะออกมาเป็นคนส่วนคำถามที่สอง qui est-ce que นะคะจะตามด้วย phrase นะคะ ก็คือประโยคนั่นเอง phrase คือประโยคนะคะคำตอบที่ได้ก็จะเป็นคนนะคะแต่ว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นนิดๆหน่อยๆว่าโอเคถามอะไรก็ได้ใช่ไหมแล้วมันจะออกมาเป็นคนไม่ใช่นะคะเดี๋ยวค่อยดูไปพร้อมกันอะทุกคนดูนะคะซี่เริ่มจากอันที่หนึ่งก่อนเนาะค่อยๆไปนะคะเริ่มจากอันที่หนึ่งก็คือการตั้งคำถามด้วยอะไรคะ qui est qui นะคะอ่ะทุกคนดูนะคะเริ่มซี่เขียนใหม่นะคะข้อหนึ่งอ่ะเริ่มใหม่นะคะ Qui est-ce qui ไปง่ายๆเลยเนาะ Qui est-ce qui ก็คือใครที่ซึ่งทำอะไร ใครที่ซึ่งทำอะไร พอคำว่าทำอะไรหมายความว่าอะไร ต้องตามด้วย verb ถูกไหมคะ Qui est-ce qui นะคะ อะไรดีเอ่ย Qui est-ce qui est เลยแล้วกันอะ Qui est-ce qui est dans อะไรอะ dans la classe ก็ได้อะง่ายๆก่อน Qui est-ce qui est dans la classe ทุกคนจะเห็นว่าทำไมคะ ตามด้วย verb คำตอบที่ได้คืออะไรเอ่ย Qui est-ce qui est dans la classe ก็ต้องตอบว่า La professeure et les élèves นะคะ La professeure นะคะ เขียนผิด โอ้ย แป๊บนึงค่ะ <laughs> La professeure นะคะ et les élèves ใครที่ซึ่งอยู่ในห้องเรียนคำตอบที่ได้เป็นคนเห็นไหมคะ ก็คือครูและนักเรียน ทุกคนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วเวลา verbe ที่ใช้อะต้องใช้ verbe ยังไง ก็คือหมายถึงว่า ถ้าทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ verbe ที่ใช้เป็นบุรุษที่สาม ก็คือแทนด้วยอะไรคะ il หรือ elle นะคะ เท่านั้น ส่วนคำตอบจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์ก็ได้ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ประเด็นคือ verbe ที่ใช้กระจายตามคำว่า qui ต้องเป็นบุรุษที่สาม ก็คือ il elle au singulier il elle ที่เป็นเอกพจน์นะคะ โอเคเนาะ ส่วนคำตอบเป็นอะไรก็ได้พหูพจน์ก็ได้ เอกพจน์ก็ได้ไม่ซีเรียสนะคะ อ่ะ ได้แล้ว ทีนี้มาดูคำถามที่สองกันบ้างอ่ะทุกคนช่วยกันแต่งหน่อยจะเป็นอะไรดี ตามด้วย verbe เท่านั้น อันนี้ง่ายๆ อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องซีเรียส คือหมายถึงว่าแต่งอะไรก็ได้แต่ขอให้ตามด้วย verbe พอนะคะที่อาจจะตั้งว่า qui est-ce qui อะไรดีคะ Qui est-ce qui apprend ก็ได้อะเห็นไหมคะ ซี่ต้องเลือก verbe ที่ทำไมคะ กระจายด้วย il หรือ elle au singulier il หรือ elle ที่เป็นเอกพจน์นะคะ Qui est-ce qui apprend le français นะคะ ใครที่ซึ่งทำไมคะ เรียนภาษาฝรั่งเศสคำตอบเป็นเอกพจน์ก็ได้พหูพจน์ก็ได้ไม่ต้องซีเรียส ใครที่ซึ่งเรียนภาษาฝรั่งเศสอ่ะเราต้องเราต้องแบบว่าอวยภาษาเราหน่อยนะคะ ก็ตอบไปเลยทำไมคะ tout le monde tout le monde ทุกคนเลยนะคะ จบ ได้เนาะเห็นไหมคะทำไมคะ ตามด้วย verbe นะคะสีเขียนตรงนี้แล้วกันเห็นไหมคะ ตามด้วย verbe ตามด้วย verbe นะคะ โอเค ประมาณนี้อ่ะช่วยกันแต่งประโยคไหนก็ได้อ่ะขออีกสักประโยคนึงอะไรดีเอ่ยที่ขยับนะตรงนี้นะคะอ่ะยกตัวอย่างข้อที่สาม qui est qui โอ้ยลายมืออ่านออกเนาะ <laughs> คืออยากให้แบบว่าเขียนสดบางคือบางในบางเรื่องซี่ก็เขียนมาเลยถูกไหมคะ ในบางเรื่องซี่คิดว่าเออมันมันควรจะเขียนมาเลยก็ได้มันจะได้ไม่เสียเวลา แต่ว่าการที่ไม่ได้เขียนมาไม่ได้แบบว่ามันเปลืองเวลานะคะ แต่หมายถึงว่า <laughs> ค่อยๆดูไปด้วยกันมันมันจะเข้าใจเนาะประมาณนี้พูดรู้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> แบบว่า je viens du เอ่อ je viens de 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 boire du vin blanc นะคะวันนี้แบบว่า <laughs> เออช่างมันเถอะอ่ะ qui est qui นะคะ qui est qui อะไรดีเอ่ย mange นะคะ qui est qui mange อะไรดีอะ du riz ใครที่ซึ่งกินข้าวนะคะ <laughs> ใครที่ซึ่งกินข้าวใครล่ะ ก็ตอบไปเลย les Thaïlandais นะคะ les Irlandais ใครที่ซึ่งกินข้าวตอบไปเลยค่ะ คนไทยนะคะ ประมาณนี้เห็นไหมคะ ได้หมดสรุปคือแค่หา verbe มาจับใส่นะคะ จะแต่งประโยคอะไรก็ได้ แต่แค่หา verbe มาจับใส่ใครที่ซึ่งทำอะไร ใครที่ซึ่งทำอะไร ใครที่ซึ่งนอน ใครที่ซึ่งกิน ใครที่ซึ่งร้องเพลง ใครที่ซึ่งอาบน้ำใครที่ซึ่ง เออ ได้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจลองแต่งมาก็ได้นะคะ ไว้ที่คอมเมนต์เดี๋ยวซี่ช่วยดูให้เนาะ ตอบเร็วหรือช้าไม่ต้องว่ากันนะคะ แต่ว่า เออ นั่นแหละ แต่งมาเถอะนะคะ อ่ะ ตัวอย่างสามประโยคพอเนาะ คร่าวๆสั้นๆ โอเคไหมคะ คร่าวๆประมาณนี้ หรืออีกสักอันหนึ่งอะ อีกสักอันหนึ่งก็ได้อะซี่ซี่ตัวอย่างอีกหน่อยก็ได้อะดูนะคะ ต่อไป qui est qui อะไรตามด้วย verbe ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะซี่ขอเล็งก่อน qui est qui อะคำถามที่สี่นะคะ qui est qui ทำไมคะ parle qui est-ce qui parle français นะคะ ใครที่ซึ่งทำไมคะ พูดภาษาฝรั่งเศสอะนะคะ ความจริงก็ตอบอะไรก็ได้แหละอะซี่ก็ตอบแบบง่ายๆไปก่อน ตอบเลยนะคะ le français นะคะ แต่ความจริงก็เยอะแยะมากมายนะคะ คนที่พูดภาษาฝรั่งเศสอะหรือคำถามที่ห้าอะไรดีเอ่ย แบบง่ายๆ อย่าไปคิดอะไรมากค่ะอะ qui est-ce qui dessine ก็ได้อะ qui est-ce qui dessine ใครที่ซึ่งอะไรอะ dessiner อะไรดี ใครที่ซึ่งวาดรูปแมลง les insectes เขียนไงเนี่ย เอ่อ les insectes อย่างนี้มั้ง <laughs> ประมาณนี้นะคะ qui est-ce qui dessine les insectes นะคะ ใครที่ซึ่งวาดรูปแมลงใช่ไหมคะ ก็ตอบอะไรอะ les enfants ก็ได้ เด็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะคำตอบที่ได้เป็นคนนะคะลายมือซี่อ่านออกเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ หรืออีกสักประโยคนึงอ่ะหกคำหกคำถามก็ได้ Qui est-ce qui déteste ไม่อยากพูดอะไรที่มันลบๆเลย แต่พูดไปละไม่เป็นไร Qui est-ce qui déteste อะไรดี Qui est-ce qui déteste ใครที่ซึ่งเกลียด อะไรดีคะ เกลียดใครอะโปนแล้วกันนะ ใครที่ซึ่งเกลียดโปนเนี่ย ก็ตอบไปเลยว่าอายกตัวอย่างเช่นอะไรดี ใครเอ่ย อลิสก็ได้อะ จบ เห็นไหมคะคำตอบก็เป็นคนนะคะ ถ้าทุกคนสังเกต qui บวก verbe qui บวก verbe qui บวก verbe ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะงั้นซี่ไปต่อนะคะ เพราะว่าซี่พูดเริ่มต้นมาแล้วว่าซี่จะสอนสองประโยคนะคะ เมื่อกี้ซี่สอนคำว่า qui est qui บวก verbe ต่อไปซี่จะสอน qui est qui บวกไม่ใช่ qui est-ce que บวก phrase นะคะ บวกด้วยประโยคนะคะ แต่ทีนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าอ๋อก็แค่เอาประโยคมาจับใส่ไปเลยใช่ไหมจบไม่ใช่นะคะ ฟังต่อฟังต่อก่อนอ่ะดูกันนะคะ กระดาษเลยที่แผ่นเนี่ย <laughs> ได้อยู่อ่ะข้อที่สองเอาปากกาดำแล้วกัน qui est-ce que นะคะ qui est-ce que ทุกคน ทุกคนอ่านลายมือซิออกเนาะอ่ะอันที่สองนะคะ qui Est-ce que บวก phrase นะคะ หรือบวกประโยคนั่นเอง ประโยค โอเคไหมเอ่ย ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้คำว่าประโยคนะคะที่ต้องบอกก่อนว่าในประโยคมันประกอบไปด้วยอะไรคะ sujet ก็คือประธาน แล้วตามด้วย verbe แล้วตามด้วย objet ใช่ไหมคะ ก็คือกรรม ทีนี้ทุกคนดูนะคะคำว่า phrase ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะยกประโยคอะไรมาก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะยกประโยคอะไรมาก็ได้ ประโยคที่ยกมาทำไมคะ ต้องดูด้วยว่า verbe ที่ใช้ต้องตามด้วย C O D เท่านั้น C O D คืออะไร คือกรรมตรง กรรมตรงคืออะไร กรรมตรงก็คือกรรมที่ต่อจาก verbe ทันทีไม่มีบุพบทมากั้น บุพบทก็คือ preposition นะคะ พวก à พวกอะไรทุกอย่าง à au à la sur derrière derrière หรือว่า à côté de อะไรก็ได้ที่มันเป็น preposition นะคะ พูดง่ายๆว่า พูดง่ายๆว่าใช้ verbe ที่ไม่มีบุพบทมากั้น จำแบบนี้ก็ได้ คือ C O D นะคะ ประมาณนี้ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียส ฟังๆไปก่อน <laughs> นะคะอ่ะ Qui est-ce qui บวก phrase phrase ที่ใช้ก็คือ phrase ก็คือประโยค ประโยคประกอบไปด้วย sujet verbe กรรม แต่ verbe ที่อยู่ในประโยคต้องเป็น verbe ที่ทำไมคะ ตามด้วย C O D ทันที นั่นหมายความว่า verbe ที่ไม่มี preposition มากั้น ก็คือมีกรรมตรงต่อทันที มีกรรมต่อทันทีนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ มาดูกัน ยกตัวอย่างเช่น ซี่แต่งประโยคว่า โอ้ย รีบไปไหน Qui est-ce que อ่ะ หาประโยคมาใส่ แต่ verbe ที่ต้องใช้ต้องเป็น verbe ที่มีกรรมตรงนะคะ Qui est-ce que tu aimes ใครที่ซึ่งเธอรักนะคะ verbe ตัวนี้เห็นไหมคะ ถ้าถอด verbe จริงๆอ่ะ มันคือโครงสร้าง verbe ว่าอะไรคะ aimer quelqu'un หรือ verbe aimer quelque chose แป๊บนึงนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ โอ้ย ใครคิดถึงเนี่ย <laughs> หรือใครนินทา นักเรียนหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ อ่ะ Qui est-ce que tu aimes ใครที่ซึ่งเธอรักนะคะ ไปเป็นประโยคเห็นไหมคะ มีประธานมี verbe แล้ว verbe ที่ใช้ verbe aimer มันเป็น verbe ที่ไม่มีบุพบทมากั้นเห็นไหมคะ ก็คือ aimer quelqu'un ทุกคนเอา quelqu'un มาใส่ทันที เอาคนมาใส่ทันที aimer quelque chose เอา quelque chose หรือเอาสิ่งของสิ่งต่างๆ มาใส่ทันที ไม่มีบุพบท à ไม่มีบุพบท de อะไรประมาณเนี้ยค่ะ โอเคเนาะนะคะ ทันนะคะ อาจจะพูดเร็วไปหรือเปล่า ไม่รู้ได้อยู่ อ่ะ Qui est-ce que tu aimes ใครที่ซึ่งเธอรักคำตอบที่ได้เป็นคน ใช่ค่ะคำตอบที่ได้เป็นคนหรืออาจจะตอบเป็นประโยคก็ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสใครที่ซึ่งเธอรักอ่ะคำตอบเป็นอะไรดีเอ่ย เป็น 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 เป็นอลิสนะคะ ใครที่ซึ่งเธอรักก็คืออลิสหรือคำตอบอาจจะเป็นใครที่ซึ่งเธอรัก อ๋อ j'aime อะไรดีเอ่ย j'aime Alice อย่างเงี้ยค่ะ จบนะคะ ทันเนาะอ่ะ ไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะซี่อาจจะตั้งคำถามว่าอะไรดีเอ่ย Qui อะไรดี อะไรดีเอ่ย เอ่อ Qui est-ce que อะไรอ่ะ นึกไม่ออก <laughs> Qui est-ce que อ่ะดูนะคะ มันอยู่ที่ verbe เนาะมันอยู่ที่ verbe ตอนเนี้ยอ่ะดูนะคะยกตัวอย่างเช่น Qui Qui est-ce que คือมันบวกประโยคก็จริงแต่อย่างที่บอกเน้นย้ำนะคะเน้นเน้นหลายรอบนิดนึง มันต้องใช้ verbe ที่ไม่มีบุพบทมากั้น ไม่ใช่ว่าซี่จะเอาประโยคอะไรมาจับใส่ก็ได้ Qui est-ce que tu connais ใครที่ซึ่งเธอรู้จักใช่ไหมคะ Qui est-ce que tu connais ใครที่ซึ่งเธอรู้จัก ถามว่าทำไมถึงใช้ประโยคนี้ได้ เพราะมันมาจาก verbe connaître quelqu'un เห็นไหมคะ verbe connaître quelqu'un แปลว่ารู้จักใครนะคะซี่ก็ตอบไปเลย Qui est-ce que tu connais เธอรู้จักใครคำตอบก็เป็นอะไรคะอลิสอีกละขายดีจังเลย อ่ะอลิสก็ได้เห็นไหมคะ หรือ je connais je connais Alice นะคะ เห็นไหมคะ verbe connaître ไม่มีบุพบทมากั้น เห็นไหมคะ ไม่มีบุพบทอะไรมาเลยมากั้นนะคะ หรืออ่ะ อีกสักอันก็ได้ Qui est-ce que โอ้ยไม่ต้องจุดนะคะ ขอโทษ Qui est-ce que tu rencontres ใครที่ซึ่งเธอได้พบนะคะ ใครที่ซึ่งเธอพบเนี่ย อ๋อ je rencontre Pierre ฉันได้พบกับ Pierre เห็นไหมคะ ตอบแบบนี้ก็ได้ หรือจะตอบแค่ Pierre โดดๆก็ได้นะคะ มันอยู่ที่ verbe ถูกไหมคะ อย่าง verbe ตัวนี้ก็มาจาก verbe อะไรคะ verbe rencontrer quelqu'un แปลว่าพบใครอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทุกคนบอกว่าเคยรู้จัก verbe se rencontrer se rencontrer นั่นหมายถึงรู้จักกันและกันนะคะ เอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ โอเค หรืออันนึก verbe อะไรออกอีกที่นะคะ verbe ที่แบบว่า ไม่มีบุพบทมากั้นนะที่อาจจะตั้งคำถามว่า โอ้ย รีบไปไหนเนี่ย Qui est-ce que tu détestes ใครที่ซึ่งเธอเกลียดใช่ไหมคะ ใครที่ซึ่งเธอเกลียด เธอเกลียดใครเนี่ยคำตอบเป็นอะไรดีคะ ดูตัวอย่างแล้วกันนะคะเนาะไม่ได้เกลียดใครนะคะ ใครที่ซึ่งเธอเกลียดอะสงสารชื่อคนที่ต้องเขียนจังเลย <laughs> อะไรเนี่ยใครที่ซึ่งเธอเกลียด อ๋อ personne เนอะไม่ไม่มีใครเลยนะคะ personne ไม่ไม่ไม่ได้เกลียดใครเลย <laughs> ละกันเนาะประมาณนี้อาซิคิดแดดนะคะ ใส่ชื่อทุกคนก็ไปใส่ชื่อที่คนที่ตัวเองเกลียดละกัน แต่ก็เราก็ไม่ควรจะเกลียดใครนะคะ เราควรจะมอบความรักให้กับทุกคนนะคะ ประมาณนี้อ่ะโอเค จบนะคะได้แล้วอ่ะถ้าถามว่าทำไมถึงใช้ประโยคนี้ได้ เพราะว่าโครงสร้าง verbe คือ verbe détester quelqu'un ก็คือเกลียดใครถูกไหมครับมันเป็น verbe ที่ไม่มีบุพบทมากั้นนะคะ สรุปจบนะคะ วันนี้มาคลิปสั้นๆพอนะคะ แต่เชื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ลองแต่งมาก็ได้เดี๋ยวซี่ช่วยดูให้นะคะ สุดท้ายแล้วทุกคนดูก่อน ดูดีๆนะคะ ประโยคที่หนึ่งอ่ะ qui est-ce qui ตามด้วย verbe อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แต่งประโยคอะไรก็ได้ขอมี verbe มาต่อท้ายคำตอบมันจะต้องเป็นคน ใครที่ซึ่งกินก็เพียไง ใครที่ซึ่งร้องเพลงก็อลิสไง ใครที่ซึ่งชอบไปเดินเล่นในสวนก็สมศักดิ์ไง ใครที่ซึ่งชอบเรียนภาษาฝรั่งเศสก็ทุกคนไงเห็นไหมคะ อันนี้ง่าย อันที่หนึ่งอะง่าย คือแค่แค่มี verbe มาต่อท้ายแล้วคำตอบมันจะออกมาเป็นคนนะคะ แต่ข้อที่สองโอเค qui est-ce que บวก phrase phrase ในที่นี้คือประโยค คือประธาน verbe กรรมหรือประธาน verbe ใช่ไหมคะ จบ แต่ไม่ได้หมายความว่า อ๋อ มีประธานมี verbe แล้วจะจับใส่ได้เลยนะ ไม่ใช่นะคะ เน้นย้ำคือถ้ากรณีมาข้อสองตรงนี้เนี่ยคำว่า phrase ประธานบวก verbe verbe ที่ใช้ต้องเป็น verbe ที่ไม่มีบุพบทมากั้น หรือ verbe ที่มีกรรมมาต่อท้ายทันทีนะ หรือเขาเรียกว่ากรรมตรงนะคะ ก็คือ C O D เผื่อใครเคยเรียนเนาะซี่ยังไม่ได้สอนอย่างจริงจังใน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  YouTube นะคะเพราะมันเยอะ ความจริงจะสอนแบบง่ายๆก็ได้แต่ว่าเวลาสอนคือเป็นเออไม่พูดมากแล้วกัน คือถ้าสอนก็อยากสอนละเอียดแต่ <laughs> มันเยอะเก็บไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้โอเค จบนะคะ ลองไปฝึกแต่งประโยคมานะคะ แบบง่ายๆเนาะถ้ายังไงก็ถ้าเกิดว่า อยากให้ซี่ตรวจก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวซี่ช่วยดูให้เนาะโอเค ประมาณนี้หวังว่าจะชอบกันนะคะ ก็ลองไปฝึกแต่งกันดูเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ โอเค แล้วไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจซี่ด้วยวันนี้พูดพูดเร็วมาก พูดไม่ค่อยชัดนะคะ อย่างที่บอกว่า <laughs> เออเออนั่นแหละไม่พูดแล้วกัน <laughs> เอ่อ j'ai bu euh, beaucoup de vin นะโอเค ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันจนจบนะคะเอออีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้นะคะ และดูมันจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วเป็นผู้ที่เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ แบบเริ่มต้นนะคะ แบบไม่มีพื้นฐานเลยนะคะซึ่งมีอะไรนะคอร์สนะคะคอร์สพื้นฐานนะคะ ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลดเหลือ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็แถมฟรีคอร์สแต่งประโยค หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมฟรีให้นะคะ แต่ถ้าใครพื้นฐานได้แล้วอยากได้แค่คอร์สแต่งประโยคก็ได้ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ลองทักมาคุยกันได้นะคะ ที่เพจซี่ก็ได้เนาะครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ทาง Facebook โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันจนจบ สวัสดีค่ะ